ผู้สมัครไม่ต้องกรรมการบริหารด้วยรัฐธรรมนูญมาตรา 68 บอกว่าถ้ากรรมการบริหารซื้อเสียงปั๊บยุบทั้งพรรคเลย พอผมบอกว่าใครเห็นด้วยยกมือหมดเกลี้ยงเลย เป็นผู้เสียหายโดยตรงเลยแม้ผมไม่ได้รับเงินซื้อเสียงแต่เห็นการซื้อเสียงหรือผมซื้อเสียงเองเป็นผู้เสียหายไปฟ้องศาลโดยตรงเลยศาลสั่งปรับไอ้คนซื้อเสียงเลือกตั้งใหม่10 ล้านได้รับเงินรางวัล 30% ผู้เสียหายไหม ไม่มีอายุความหรือมีประมาณล้านปีไปเลยไม่มี น้ำมันรถคันหนึ่ง5 บาทต่อลิตรผมแค่เลยการเมือง เป็นถึงที่ประตู เกาะกูดเกาะกงบ่อแก๊สที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียน้ำมันและเขาพระวิหาร